วันนี้ผมจะมาอัพพลังทีมให้ขึ้นอย่างมหาศาลกันนะครับผมด้วยรูนใหม่นะครับผมนะที่ผมเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะครับผมก็คือดาบคมแฝกนะครับผมที่เป็นระดับพิเศษนะครับผมนะเห็นเขาว่ารูนตัวนี้เนี่ยเพิ่มพลังทีมได้เยอะมากนะครับผมผมก็อยากรู้เหมือนกันนะว่ามันจะเพิ่มพลังได้เยอะขนาดไหนนะครับผมมามาดูพร้อมๆกันนะผมกดไปแล้วเนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตีนะผม สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะให้ทั้งทีมนะครับผม โอ้ยพลังขึ้นมา สี่แสน กว่านะครับผมหลังจากเราเปิดตัวนี้ได้เนี่ยเราก็จะสามารถทำตัวนี้ได้นะครับผมก็คือการฝังอัญมณีนะครับผมนะซึ่งตัวอัญมณีเนี่ยผมมีอยู่ทั้งหมดสามอันนะครับผมซึ่งผมเนี่ยอยากจะใส่เป็นตัว damage ulti นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันเพิ่มพลังเท่าไหร่นะครับผม ไปโอ้ พลังขึ้นมาล้านล้านหกนะครับผมเมื่อกี้นะพลังขึ้นมาล้านหกนะครับผมพลังขึ้นโคตรเยอะครับเดี๋ยวเราจะใส่ตัวกันชนนะครับผมเป็นต้าน ulti นะไปเลยครับผม โอ้เย่พลังขึ้นมาอีกล้านเจ็ดครับผมตอนนี้เนี่ยพลังทีม